สวัสดีจ้าทักทายกันในเดือนใหม่นะคะเดือนกรกฎาคมโอ้โห บอกเลย แป๊บๆนะผ่านไปครึ่งปีแล้วไหนใครอัปเดตชีวิตเป็นยังไงกันบ้างได้กำไรจากเว็บกันไปเท่าไหร่แล้วหรือใครเสียไปเท่าไหร่แวะมาพูดคุยคอมเมนต์ทักทายกันได้ใต้คลิปเลยนะคะวันนี้เขาก็พาทุกคนมาเล่นเกม อ่า Rise of Apollo หรือว่าเทพอพอลโลนั่นเองค่ายเดิมเลย พี จี นะคะค่ายนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนแต่ต้องเป็นเว็บแปดสิบแปด Alpha ด้วยนะพกทุนมาเช่นเคยเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทมาลุ้นกันดีกว่าว่าเขาจะสามารถปั้นกำไร ได้เท่าไหร่โอ้โหตัวเชื่อมมาแบบคูณสามแล้วนะ เอาละจุย คูณสี่ก็มาคูณห้ามาโอ้โหตัวเชื่อมมาสองนี้ขอนะ ต้องให้ละโอ้โหไม่ให้อ่ะ ขาดมงกุฎ ใบอะไรไปแค่นิดเดียวเองโอ้ย ตกใจเสียง นี่ มาไม่เป็นไรเริ่มต้นคูณกันใหม่คูณสามไหมคูณสามจ้า คูณสี่ต้องมาละโอ้โหไม่มาไม่เป็นไรอยากไปให้ถึงคูณห้าจังเลย แต่วันนี้ทิศทางลมดูดีนะเนี่ย สวยคูณสองแล้วจ้า เริ่มมาก็แบบชิวๆเลยนะทำกำไรแบบง่ายๆเลยนะเอาจริงๆนี่ปั๊บเดียวกำไรสี่ร้อยแปดสิบห้าละไม่ต้องทำอะไรเลยเข้ามาคลิก กด auto ไว้นะคะแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ กด auto ไว้ห้าสิบครั้งเลยด้วยทุน หนึ่งพัน นี่แหละห้าสิบครั้งเนี่ยก็เหลือเฟือเพราะมันไม่ได้ ว่ายาวห้าสิบครั้งอยู่แล้วแน่นอน ใบละสามสิบครั้งตอนนี้กำไรอยู่ที่สามร้อยนะคะ เงียบยาวแล้วนะเงียบหลายปั่นแล้วนะคะ เอาแล้วไง กำไรที่ได้มาหดไปก็เอาแล้วเอาแล้วมาไหม มามาไหมมาไม่มา สวย ไปไปอย่างเร็วแล้วมันไม่มาให้สักที จะได้ก็ได้จะเสียก็เสียแล้ว สวย คูณสามตัวเชื่อมมาอย่างนี้ต้องมาแล้ว โอ้โห ไม่มีอะไรมาแถวสอง เคเต็มหน้าโอ้โหตัวเชื่อมมาเต็ม สองสามสี่นะคะแถวที่สองสามสี่ต้องมาแล้วหกร้อยยี่สิบสองพันเก้าร้อยสามสิบ นี่แตกบิ๊กวินมาหนึ่งพันสามร้อยหกสิบสองบาทค่ะ ไปอีกนิดนึง ขอขอ ขออีกนิดนึงแล้วกันสองร้อย ไปลูกสองร้อยนี่ไงแต่อีกนิดนึงอีกเจ็ดสิบบาทได้ไหมหกสิบโอ้โหอีกสามบาท ต้องมาแล้วสวยมากขอสามได้ยี่สิบโอเคพอละ มาอีกร้อยห้าสิบนะคะ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทแล้วยังไม่จบไปร้อยห้าสิบ โอ้โห สองพันสามร้อยสิบเจ็ด พอเท่านี้ละกำไรสองเท่ารับต้นเดือนกันไปเลยฟินๆนะคะใครอยากทำกำไรง่ายๆแบบนี้อย่ารอช้าแอดไลน์ไปสมัครได้เลยที่ แอทแปดสิบแปด อัลฟา นะคะ